ครับสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับ วันนี้เอ่อแอดจะมาเอ่อ คุยเกี่ยวกับ เรื่องวิธีการรักษาโรคจิตเวชนะครับไม่ไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะซึมเศร้า หรือว่าจะวิตกกังวล เอ่อ schizophrenia หรืออะไรก็ตาม ด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดนะครับ เอ่อจริงๆคิดว่าเอ่อหลายคนยังไม่รู้จะยังไม่รู้ถึงวิธีนี้นะครับอืมคือส่วนตัวแอดเองก็มีมีภาวะ เอ่อจิตเวชเหมือนกันเออเป็นโรคซึมเออไม่ใช่เป็นโรควิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำนะครับเออไม่เชื่อว่าเออโรคนี้หลายๆคนก็เป็น นะครับเพราะว่า เออโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยตอนนั้นหมอตอนนั้นไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็เล่าให้ฟังว่าอืม เอ่อในในหนึ่งร้อยคนก็จะมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็คือ ร้อยคนเนี่ยก็จะมีหนึ่งคนที่เป็นโรคนี้นะครับแต่คิดว่าตอนนี้ น่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแนวโน้มเอ่อโรคจิตเวชในประเทศไทยหรือทั่วโลกอะไรแบบเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้น เอ่อเรื่อยๆนะครับเนื่องด้วยสาเหตุหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น สภาพแวดล้อมอาหารการกิน สภาวะการทำมาหากินในปัจจุบันการทำงานที่เคร่งเครียดนอนหลับไม่ไม่เพียงพอใช่ไหมครับ นะครับเออ แล้วก็เอออย่างแอดเองเนี่ยเออทุกวันนี้ถามว่าหายดีแล้วไหมก็ก็ยังไม่หายนะครับแต่ว่าด้วยวิธีนี้แหละก็ก็ดีขึ้นกว่ากินยาหมอเยอะนะครับอืมแล้วก็หวังว่าเออ วิธีที่แอดได้ค้นพบมาได้เออศึกษามาเนี่ยเออถ้าเกิดคนที่ได้ดูคนที่ได้ฟังได้นำไปใช้เนี่ยก็คิดว่า น่าจะช่วยไม่ได้ไม่มากก็น้อยแต่ส่วนตัวคิดว่าช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าแอดเองก็ลองมากับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเออว้าวกว่ายาเยอะครับอืม เออ ก็ถ้าเกิด เอ่อบางทีคุยคุยไปแอดอาจจะมีอาการกำเริบขึ้นบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าก็อยู่กับมันมานานแล้วแล้วก็เริ่มชินแล้วฮะทุกวันนี้ก็ยังสู้ๆอยู่ครับแล้วก็ต้องลุยต่อไปนะฮะ ฝากบอกทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่กับโรคนี้นะครับหรือว่าโรคจิตเวชอะไรก็ว่าไปก็ขอให้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนะครับอย่ายอมแพ้นะฮะ เออบางทีสมองเราเคมีอาจจะเพี้ยนแต่ว่าเออใจเราต้องมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันไปแล้วก็ต้องรู้ให้ทันโลกด้วยเนาะปรึกษาผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญอะไรแบบนี้คุณหมอนักจิตวิทยาใช่ไหมครับ อืม ก็บางทีถ้าเกิดจะพยายามเก็บอาการให้ได้มากที่สุดแต่ว่าบางทีอาจจะมีเอ่อ brain lock หรือว่าอาการค้าง เอ่อบ้างนะครับอืมเป็นเรื่องปกติของโรคที่อาจเป็นอยู่เนาะ โอเค อืม ก็ทีนี้เรามาดูมาดูดีกว่าว่าเออวิธีธรรมชาติที่แอดพูดถึงอ่ะคืออะไรเนาะ เออวิธีธรรมชาติที่แอดพูดถึงเนี่ยครับอืมก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อ GAPS Diet เนาะภาษาอังกฤษก็คือ Gut and Psychology Syndrome Diet นะครับ เอ่อวิธีนี้เป็นวิธีที่รักษาโดยเอ่อการใช้โภชนาการบำบัดหรือกินกินอาหารธรรมชาติรักษาโรคนั่นเอง เอ่อ เอ่อจริงๆโรคทุกโรคอ่ะ มันมัน มันสาเหตุหลักๆมันเกิดมาจากระบบย่อยอาหารผิดปกติทำงานคือมันเสียสมดุลนะพูดง่ายๆ เอ่อ ระบบย่อยอาหารในร่างกายมนุษย์เรานะมันก็เหมือนเปรียบเสมือนรากต้นไม้นะครับเอ่อถ้าเกิดรากไม่แข็งแรงเนี่ยต้นไม้มันก็ดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงทั้งต้นไม่ได้ต้นไม้มันก็จะไม่แข็งแรงแล้วมันก็จะเหี่ยวเฉาตายในที่สุด บางต้นมันก็จะมันก็จะป่วยเป็น โรคนู้นโรคนี้ง่ายแพ้วัชพืชง่ายอะไรใช่ไหมครับ อันนี้ก็ตรรกะเดียวกันเนาะ logic เดียวกันเพราะว่าเออ เออ คน เอ่อ โรค ทุกโรคเนี่ยอืมฝรั่งเขามีคำเขามี idiom หนึ่งที่บอกว่า all disease begin in the gut เนาะตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้วเนาะ เออ คือโรคทุกโรคเนี่ยรวมถึงโรคสมองด้วยโรคจิตเวชด้วยเนาะหลายคนคิดว่าเออสมองมันไม่เกี่ยวอะไรกับไส้เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันร่างกายทุกส่วนมันเชื่อมโยงกันหมดโดยเฉพาะลำไส้เนี่ยมันเปรียบเสมือน อย่างที่บอกเป็นรากต้นไม้มันเป็นหัวใจเลยของ ของสุขภาพเราเนาะถ้าลำไส้แข็งแรงทุกส่วนก็แข็งแรงครับรวมไปถึงสมองด้วย นะอืม ทีนี้เรามาดูกันว่าเออไอ้ตรงไส้เนี่ยทำไมพอไส้พังทำไมสมองถึงพัง นะครับคือไส้หลักๆนะครับไส้ที่พูดถึงเนี่ยรวมไปถึงตั้งแต่ตั้งแต่กระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนาะอืม อ่ามาดูว่าระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรระบบย่อยอาหารหลักๆก็คือทำหน้าที่เอ่อย่อยอาหาร แปลแปลตามตรงตัวเลยคือย่อยอาหารที่เรากินลงไปเนี่ยแล้วก็เอาไป เอ่อ ดูดซึมเป็นสารอาหารที่มีมีประโยชน์ไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับ รวมไปถึงกำจัดสิ่งปนเปื้อนเอ่อสารพิษต่างๆที่อยู่ตามอยู่ในอาหารที่เรากินลงไป ไม่ให้มันดูดซึมเข้ากระแสเลือดเข้าไปในร่างกายเนาะ อืมเพราะว่าอาหารทุกวันนี้เนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยครับมันมีสารพิษต่างๆเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อฮอร์โมนยาปฏิชีวนะที่เขาฉีดเข้าไปในเนื้อสัตว์นะครับ เอ่อยาฆ่าแมลงเอ่อ เอ่อสารพัดนะครับอาหารแปรรูป พวกเอ่อสารปรุงแต่งต่างๆ chemical additive ที่ใส่เข้าไป ผงชูรสน้ำตาล ยากันบูดนะครับอืมยังมีอีกสารพัดเอ่อเป็นเป็นร้อยร้อยชนิดเลยเนาะ อืมแล้วก็ในอาหารทะเลเดี๋ยวนี้ก็ ในทะเล โดยเฉพาะทะเลประเทศไทยนะครับอืมมีเอ่อมีสารตะกั่วปรอทอะไรแบบนี้ปนเปื้อนอยู่เยอะมาก ซึ่งพวกนี้กินมากๆมันไม่ได้ทำให้เป็นโรคสมองโรคประสาทอย่างเดียวมันทำให้เป็นมะเร็งได้ด้วยนะครับ เอ่อ เพราะว่าทะเลไทยเนี่ยคือฝรั่งเขาฝรั่งเขาเอาขยะมาดั้มทะเลไทยเยอะครับ ถ้าประเทศไทยก็เอ่ออย่างที่บอกเนาะเป็นประเทศที่เอ่อ เงินน้อยแล้วบางทีเหมือนกับว่ามีเรื่องพวกเอ่อ ผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเมืองเยอะนะครับ คนใหญ่คนโตบางทีเขาก็ทำอะไรเขาก็ เอากระเป๋าเอาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองแล้วก็ ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเสียหาย อืมเพราะฉะนั้นอาหารทะเลไทยก็ก็ต้องควรระวังนะครับ อืม เอ่อถ้า นอกจากนี้ยังมีเอ่อฟอร์มาลีนอีกเนาะเหมือนกว่ากว่าที่ จะมาถึง ปากเราเนี่ยกว่าเขาเขาตกเขาจับอาหารทะเลมาเนี่ยเขาขึ้นเรือมาเขาต้องฉีดฟอร์มาลีนมาให้มันคงสภาพเดิมนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ก็กินเข้าไปแล้วก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ อืม ทีนี้อืมมาดูมาดูนะครับว่าอืม เอ่อ คือ ลำไส้มันเสียเนี่ยมันหมายถึงอะไรลำไส้เสียก็คือลำไส้เนี่ยเสียสมดุลทำงานได้ไม่ปกติ ไม่ไม่ปกติในที่นี้ก็คือเอ่อจุลินทรีย์เนี่ย สาเหตุคือจุลินทรีย์ในลำไส้ มัน มันมีจุลินทรีย์มันมีน้อยน้อยกว่าปกติจุลินทรีย์ดีมีน้อยกว่าปกติจุลินทรีย์ไม่ดีมีมีเยอะกว่าปกตินะครับ คือจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยในลำไส้มันเป็นหน้า มันทำหน้าที่ช่วยช่วยย่อยอาหารมันไม่ใช่ว่าน้ำย่อยเราอย่างเดียว แต่ว่ามันมีพวกนี้ที่เป็นช่วยช่วยลำไส้ย่อยด้วยเนาะ อืมย่อยอาหาร แล้วก็ กำจัดของเสียในตัวเองนะครับ ทีนี้ จุลินทรีย์ไม่ดีในลำไส้ไอ้พวกจำพวก แคนดิดาหรือคอสติเดียอะไรพวกนี้ถ้ามันเยอะเกินไปอยู่ในลำไส้เนี่ยพวกนี้มันก็จะทำมันก็จะผลิตสารพิษออกมาให้ไส้เรามันเน่าภาษาชาวบ้านเนาะ อืมในคนปกติสมดุลลำไส้อะก็คือ จุลินทรีย์ดีจะมีเยอะกว่าจุลินทรีย์ไม่ดีแต่คนที่มีภาวะ สมองหรือว่าภาวะต่างๆอะไรแบบเนี้ย ก็คือภาวะเอ่อแกปเนี่ยนะครับ คือจุลินทรีย์ไม่ดีมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็คือวิธีแก้ก็คือจะต้องทำยังไงให้จุลินทรีย์มันกลับมาสมดุลเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ด้วยภาวะนี้เองเนี่ย เออที่พอจุลินทรีย์มันไม่สมดุลนะครับ อืม เอ่อ มันก็เลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าไส้รั่ว ไส้รั่วก็คือเหมือนผนังลำไส้เล็กเราเนี่ย อืม ไอ้รูตรงผนังลำไส้เล็กเราที่จะดูดซึมสารอาหารเข้ากระแสเลือดเนี่ย มันถูกแบคทีเรียไม่ดีเนี่ยเข้าไปกัดกร่อนทำลายทำให้รูมันขนาดใหญ่ผิดปกติ ใหญ่ใหญ่เกินกว่าที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นสารพิษเนี่ยที่มัน ปนเปื้อนอยู่ในอาหารที่เรากินเนี่ยมันก็หลุดลอดเข้าไปแล้วมันก็ไหลเข้าไปถูกดูดซึมผ่านกระแสเลือด ไหลขึ้นไป ตามส่วนต่างๆ ถ้า ไหลไปโดนจุดไหนมันก็แจ็คพอตเกิดโรคที่จุดนั้นนะครับ แล้วก็หลายคนก็ไหลขึ้นสมองอย่างผมเนี่ยเออขึ้นไปสมองปุ๊บ ก็ไปทำให้เกิด โอ ซี ดี เนาะย้ำคิดย้ำทำใช่ไหมครับ อืม แล้วก็เออ เออแล้วก็ <coughs> นอกจากสารพิษรั่วแล้วปุ๊บ อาหารก็อาหารที่ยังย่อยไม่เสร็จบางทีก็รั่วออกไป รั่วออกไปดูดซึมไปก่อน มันก็กลายเป็นสารพิษได้เหมือนกัน เพราะมันไม่ได้อยู่ในฟอร์มหรือรูปแบบที่ร่างกายมันจะเอาเซลล์ร่างกายมันสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อืม แล้วก็โอเค ทีนี้มาดูกันว่าเออเวลาเราจะทำให้มันกลับมาสมดุลปกติเนี่ย เราต้องทำ ทำตัวยังไงบ้าง เราต้องกินอะไร แล้วเราต้องต้องเลี่ยงอะไรใช่ไหมครับ โอเค อย่างที่บอกไปจุลินทรีย์มันไม่สมดุล ทำยังไงถึงจะให้จุลินทรีย์กลับมาสมดุล ก็คือต้องหาอาหารที่มันมีโปรไบโอติกเยอะๆนะครับ โปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ กินเข้าไปเป็นประจำ ก็กินเข้าไป ตัวนี้คิดว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลย นะครับสำหรับ GAPS Diet เนาะ เอ่อ อาหารอะไรบ้างที่กินเข้าไปแล้วมันช่วยเอ่อให้มันมีจุลินทรีย์เข้ามาอยู่ในลำไส้เราเยอะๆเนาะ ก็อย่างเช่นพวกโยเกิร์ต นะครับ กิมจิ แล้วก็ นมเปรี้ยว อืม มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแอดเริ่มค้างอีกแล้วเนาะ brain block มาอีกแล้ว ต้องยิ้มสู้ไว้ครับ แล้วก็พยายามอย่าเครียดเนาะ เครียดมากก็ทำให้ไส้รั่วได้เหมือนกันเนาะ เครียดพอเครียดเยอะคอร์ติซอลหลั่งปุ๊บ เออมันก็ทำให้ไส้มันไอรูตรงผนังลำไส้เนี่ยมันขยายได้นะครับ อืม ขยายปุ๊บก็รั่วเหมือนเดิม เอ่อมี อันนี้เป็น ของดองของเยอรมันแต่เชื่อว่าอาจจะคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ Sauerkraut เป็นกะหล่ำปีดองก็คล้ายๆกิมจิแหละแต่กิมจิมันจะใส่พริกด้วยมันก็จะเผ็ดกว่าเนาะ แล้วก็มีคอมบูชาเออหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วแล้วก็มีเคเฟอร์ อะไรพวกนี้เนาะอืมอืมนัตโซมิโตะอ่าอ่ามิโซะนัตโตะอืม อะไรถั่วเน่าญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็กินได้ นะครับแต่ที่สำคัญคือจะซื้อของหมักของดองอะไรที่ที่มาช่วยเรื่องลำไส้ให้หายดีได้เนี่ย เอ่อ fermented food พวกนี้จะต้องเป็นแหล่งที่ออร์แกนิกจริงๆนะครับต้องเป็นของโฮมเมดไม่ใช่ของที่ไปซื้อตามซูเปอร์เพราะว่าของพวกนั้นน่ะอืมมันจุลินทรีย์มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพพอสมควรในที่นี้หมายถึงว่าเอ่อ เวลาที่เขาทำแบบเชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์เนี่ย เขาเขาหมักดองไม่นานพอเนาะไม่นานพอที่จะเหมือนทำให้ ไอตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพหรือมีเยอะเท่าที่ควรเนาะ เออ แล้วก็อืม เวลาของ เอ่ออย่างที่บอกไปขายของที่ขายตามซูเปอร์ของหมักหมักดองพวกนั้นเอ่อเชื่อถือ เชื่ออ่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากที่จะช่วยรักษาคนป่วยนะครับคนปกติกินได้มันผมคิดว่า โอเคไม่มีปัญหาอะไร เอ่อ แล้วนอกจากนั้นคือที่สำคัญที่ต้องเป็นโฮมเมดเพราะว่า เอ่อของโฮมเมดเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรเจือปนเข้าไปเช่นยากันบูดผงชูรสนะครับ สีผสมอาหารหรือว่ากลิ่นผสมอาหารพวกนี้ อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญ ที่ต้องที่ต้องจำไว้นะครับในการรักษาโรค เนาะอืม แล้วก็ โฮมของโฮมเมดนะครับอืม แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ <clears throat> อยากจะเชิญชวนให้ให้หมักทำเองที่บ้านเลยเนาะอืมไม่ได้ยากอะไรขั้นตอนเดี๋ยวไว้พูดทีหลัง แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงอีกหัวใจหลัก หัวใจหลักอีกอันนึงสำหรับเอ่อ GAPS Diet ก็คือ ซุปกระดูกตุ๋นเนี่ยโอเคในซุปกระดูกตุ๋นนะครับมันจะมีเอ่อเอ่อจะกระดูกจะกระดูกไก่กระดูกหมูกระดูกวัวกระดูกปลาอะไรก็ได้ก้างปลาอะไรแบบเนี้ยเอามาตุ๋นนะครับแล้วทานเป็นน้ำซุปอืม ทานแทนน้ำไปเลยก็ได้นะสำหรับคนที่เป็นอาการหนักๆนะครับเออตัวเนี้ยในนั้นมันมีคอลลาเจนอยู่มันมีกลูตามีนอยู่คอลลาเจนกับกลูตามีนเนี่ยทำหน้าที่มันเป็นโปรตีน amino acid นะครับเออ ถ้าพูดถึง amino acid กรดอะมิโนนึกถึงสมัยก่อนโฆษณาอะมิโนโอเคของคุณตันไหมครับอืม อันนั้นก็ อันนั้นก็เป็นอันเดียวกันแต่คิดว่าเป็นพวกสังเคราะห์นะครับอันนี้กินจากธรรมชาติจะดีกว่า ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนที่มันเออเป็นส่วนหลักในในเนื้อเยื่อในร่างกายเกือบทุกส่วนรวมถึงลำไส้ด้วยกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปเคลือบไอ้ตรงที่มันรั่วเนี่ยให้มันให้มันหายรั่วเนาะ แล้วก็ถ้ามันหายรั่วมัน มันก็จะไม่มันก็จะทำให้อาการมันเบาลง นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นไปซื้อ อาหารเสริมคอลลาเจนมากินให้ผิวขาวก็ได้นะครับให้ผิวเนียนผิวเด้งอะไรแบบเนี้ย เออคือกินซุปกระดูกในนั้นมันก็มีมันก็มี คอลลาเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับมันก็ช่วยให้ไส้ดีด้วยผิวผิวพรรณกระจ่างใสด้วยนะครับอืม เอ่อ แล้วก็อืม อย่างแอดเองเนี่ยพอได้ลองมากิน GAPS Diet นะครับกินพวก fermented food หรือว่ากินซุปกระดูกตุ๋นอะไรพวกนี้นะครับอืมก็รู้สึกว่าโอเค ไม่ใช่แค่อาการโรคจะเบาลงแต่ว่าไอตัว สุขภาพโดยรวมหรือว่าผิวพรรณอะไรแบบนี้ก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะครับอืม หลายคนถ้าถ้าเคยดูหนังจีนพวกซีรีส์จีนอะไรแบบเนี้ยอืมน่าจะเคยเห็นเวลาที่เหมือนกับว่าเอ่อ เอ่อจอมยุทธหรือว่า หรือว่าแบบคนคนในตัวละครในหนังอะไรแบบเนี้ยเวลาไม่สบายอ่ะพวกคนหมอจีนอะไรแบบเนี้ยอืมก็จะชอบตุ๋นซุปกระดูกอะไรแบบเนี้ย เออใส่โสมใส่สมุนไพรจีนอะไรแบบเนี้ยให้ให้คนไข้กินใช่ไหมครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณที่เหมือนกับหลายคนนึกไม่ถึงว่ามันจะมันจะ works wonder ได้ขนาดนี้นะครับอืมสมัยนี้หลายคนคิดว่าเหมือนการแพทย์สมัยใหม่จะต้องเป็นคำตอบเสมอไปมันไม่ใช่เนาะบางทีของภูมิปัญญาพื้นบ้านสมัยโบราณโบราณมาแล้วอะไรพวกเนี้ยเออมันมันไม่ได้แพ้หรอกจริงๆมันดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยจะมีผลข้างเคียงรุนแรงเหมือนการแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับอืม แล้วกินเพียงแต่ว่ามันใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเห็นผล มันไม่เหมือนกับยาเม็ดที่เรากินปุ๊บโอ้เรารู้สึกได้ทันทีว่าอ๋ออาการมันหายลงไปเลยแบบพริบตาอะไรแบบนี้นะครับอืม แล้วก็เออ คือ เราก็ อืม อย่างที่บอกต้องใช้ความอดทนและใช้เวลานะครับบาง คนเอ่อ GAPS Diet เนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆเนาะกว่าจะเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม หลายคนหายขาดได้แต่บางคนอาจจะไม่หายขาด ถึงจะหายขาดแล้วก็เอ่อก็ยังต้องคงทานต่อไปเนาะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้อง hardcore เหมือนตอนช่วงช่วงแรกๆนะครับอืม แล้วก็อืม อ่ะทีนี้เรามากิน อ่า เราดูเราดูเราพูดถึงเราพูดกันมาแล้วว่าเออมีอะไรที่ต้องกินบ้างก็จะมีเอ่อของหมักดองธรรมชาติกับซุปกระดูกนะครับสองตัวนี้เป็น staple main หลักเลยเนาะ อ่าแล้วก็ มาดูของที่อ่า กินได้ก็คือของย่อยง่ายเนาะต้องเน้นนะว่าต้องเป็นของย่อยง่ายเพราะว่าลำไส้มันทำงานผิดปกติทำงานไม่ค่อยได้อยู่ไปกินของย่อยยากปุ๊บ เออมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งเขาเรียกอะไร เหมือนไปซ้ำเติมมันอีกนะครับ อืมของย่อยง่ายเอ่อที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะควรจะเป็นของต้มของนึ่งเนาะ ควรเลือกคนควรหลีกเลี่ยงของทอดของผัดนะครับ เอ่อเพราะว่าของทอดเนี่ยย่อยยากนะฮะ โดยเฉพาะของที่ทอดด้วยน้ำมันพืชที่เรา เข้าใจว่าโอเคมันดีกับสุขภาพ แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำมันพืชพวกนี้อืม มันกินแล้ว เออมันมันกินแล้วมันทำให้ เส้นเลือดอุดตันเนาะแล้วมันย่อยยากมันไม่ดีสำหรับคนป่วยด้วยนะครับอืม เอ่อ ของแป๊บหนึ่งขอโทษนะอืมค้างอีกแล้ว ดูรู้สึกรู้สึกเหมือนเป็น signature ของคลิปของผมเลยเนาะ ขอพักสองนาทีนะ ก็ถ้าสำหรับอันนี้สำหรับคนทั่วไปเนาะอืมถ้าจะกินของผัดของทอดเนาะก็กินกินเป็นเอาน้ำมันหมูบ้านๆเนี่ยแหละมามามาทำของผัดของทอดเนาะน้ำมันหมูเนี่ย ปลอดภัยไม่ได้อันตรายอะไรเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากกินมันมากเพราะว่าน้ำมันหมูถึงจะปลอดภัยแต่ว่ากินเยอะมันก็อ้วนใช่ไหมครับก็เอาเอาของไปอบหม้อทอดหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เนาะ อืม อ่ามากลับกลับมาเรื่องไอ้เอ่อของย่อยง่ายกับของย่อยยากดีกว่าเนาะของ เอ่อของย่อยง่ายเนี่ย สำหรับผู้ป่วยที่ควรทานก็คือ เอ่อถ้าจะเป็นผลไม้ก็ต้องผลไม้ที่สุกเนาะ ผลไม้สุกเนี่ยเป็นอาหารที่ผู้ป่วยทานได้ เอ่อผลไม้สุกเนี่ยมันเป็นของที่ย่อยง่าย นะครับเพราะว่ามันเพราะว่าน้ำตาลน้ำตาลในผลไม้สุกเนี่ยมันเป็น double เอ่อมันเป็น mono sugar mono sugar เนี่ยเออมันย่อยเร็วมันจะไม่ไปค้างนานในระบบย่อยอาหาร ถ้า หลักการก็คือยิ่งย่อยเร็วก็คือยิ่งย่อยง่ายมันก็เป็นภาระกับไส้น้อยสุด อะไรที่ย่อยยากมันย่อยนานมันก็ไปหมักหมมแล้วมันก็ไปเน่าอยู่ในนั้นแล้วก็เป็นสารพิษรั่วขึ้นสมองนะครับ อืมแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อผลไม้สุกมันก็มันก็ยังเป็นของหวาน ที่ควรทานในปริมาณที่จำกัดนะครับอืม ก็คือเพราะว่าถ้าทานเยอะไปเดี๋ยวมันก็จะไปเป็นอาหารของพวกแคนดิดาคลอสติเดียอะไรพวกแบคทีเรียไม่ดีที่อยู่ในลำไส้ พวกนี้มันชอบของหวานนะครับ ของหวานก็ต้องจำกัดอยู่แค่ผลไม้สุก ปริมาณน้อย อืมกินเยอะมากเดี๋ยวอืมเดี๋ยวมันจะทำให้ถึงแม้จะย่อยง่ายแต่มันเยอะเกินไปไส้รั่วได้เหมือนกันนะครับอืม แล้วก็เอ่อ ถ้า สำหรับผักเนี่ย หลายคนก็เข้าใจผิดเนาะว่า ผัก ผักกิน แล้วกินแล้วดีมันไม่ได้ดีกับทุกคนเสมอไปนะครับของบางอย่างดีกับ ดีกับบางคนแต่ไม่ดีกับอีกอีกคนหนึ่งเพราะว่า ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วรวมถึงสภาวะสภาพที่ผู้แต่ละคนความเจ็บป่วยที่แต่ละคนเผชิญอยู่ คนที่ไส้ไม่ดีเนี่ยผักเนี่ยโดยเฉพาะผักสดเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยเพราะว่าผักสดเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันย่อยยากกว่าเนื้อสัตว์เยอะเลย นะครับไส้ปกติไม่ว่าอะไรอยากกินกินไปนะครับมันช่วยให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็มีพวกสารอาหารที่เป็นประโยชน์ในการดีท็อกซ์ร่างกายเยอะมากแต่ว่าสำหรับผู้ป่วยเนี่ยผักสดเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ ต้องรอให้ไส้ดีก่อนแล้วถึงค่อยค่อยกลับมากินได้นะไปกินตอนไส้รั่วเนี่ยคือ อ่าไปซ้ำเติมไส้ให้มันแย่ลงนะครับอืม ผักเอ่อผักสดเนี่ย อืมข้อเสียมันสำหรับผู้ป่วยก็คือมันมีไฟเบอร์สูงแล้วไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน ย่อยไม่ง่ายเลยนะครับ อืมถ้าจะกินเนี่ยก็ต้องกินเป็น ผักต้มเปื่อยๆนิ่มๆเละๆนะครับแล้วก็กินแต่ใบอย่าไปกินก้านเนาะก้านก้านไฟเบอร์เยอะกว่าใบนะครับโอเค อืม แล้วก็อย่างที่บอกเนาะโดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับอืมก็คือ หลีกเลี่ยงจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตของหวานโดยเฉพาะของหวานที่มาจากของแปรรูปเนาะมันไม่ได้มีแต่น้ำตาลแต่มันมีสารเคมี พ่วงมาด้วยเพราะว่าคนที่เป็นโรค แกปภาวะแกปเนี่ยต้องเลี่ยงของที่มีสารเคมีทุกรูปแบบนะครับอืม แล้วก็ ของ อย่างเช่น อืม เดี๋ยวนะแอดมึนอีกแล้ว แบบนี้สงสัยว่าจะมีคนเชื่อแอดไหมเนี่ยที่แอดพูดเนี่ยว่าแอดดีขึ้นแต่เมื่อก่อนแอดแย่กว่านี้เยอะเลยนะอืม เคยถึงเคยเครียดมากจนถึงขั้นแบบ เอามีดเอามีดกรีดกรีดแขนตัวเองมาแล้วนะครับแต่ก็ผ่านมาแล้วก็ ขอบคุณตัวเองที่อดทนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็อยากจะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ให้คนอื่นสู้ต่อไปเนาะไม่ว่าคนป่วยหรือคนสุขภาพดีไม่ว่าคุณเจอปัญหาชีวิตอะไรก็สิ่งที่ทำให้คุณผ่านไปได้และเป็นผู้ชนะก็คือ คุณกัดไม่ปล่อยอ่ะคุณไม่แพ้คุณไม่ยอมแพ้ คนที่ ไม่ยอมแพ้เนี่ยเออรู้สึกเหมือนเทศนายังไงไม่รู้เนาะ อืม คือคนที่ มี mentality ที่เหมือนกับว่าลุยไปไม่หยุดอะไรแบบนี้วันหนึ่งเขาจะสำเร็จได้นะครับ คนที่ แพ้ก็คือคนที่เลิกล้มไปก่อนนะครับถ้าอยากให้ฝันเป็นจริงอยากหายก็ต้องมีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปโอเค กลับมาโหมดสาระเหมือนเดิมเนาะ อืม ก็คือสรุปง่ายๆกินของหมักดองโฮมเมดธรรมชาติเป็นไปได้เอ่อทำตุ๋นเอ้ยทำหมักเองที่บ้านเลย ซุปกระดูกตุ๋นสำคัญมากเป็นอันดับสองนะครับ เอ่อก็อยากให้ตุ๋นเองนะอย่าลืมต้องออร์แกนิกเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงผักสดนะครับอืมโอเค แล้วก็เอ่อ อืม อยาก อยากเพิ่มอีกนิดนึง คือวิธีนี้เนี่ยจริงๆใคร ใครที่อยากลองแบบบ้านๆธรรมชาติก็ลองดูได้ไม่เสียหายอะไร นะครับแต่สำหรับคนที่ รู้สึกว่าหมดหวังกับการแพทย์ปัจจุบันแล้วไม่ถ้าเกิดกินแล้วมันดื้อยาไม่ช่วยอะไร เอ่อจริงๆเนี่ยยาจิตเวชเอ่อผมก็เปลี่ยนมาแล้วหลายตัวนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นอะไรฟูฟูวอกฟูออกซิตีนฟูออกซามีน กลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยกินกินมาหมดแล้วแล้วเหมือนช่วงแรกๆมันก็จะดีแต่พอกินไปนานๆมันจะเริ่มด้านนะครับกินจนเต็มโดสแล้วเหมือนกับว่าโอ้ side effect เต็มเลยแต่ว่า เออก็ก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นหมอผลสุดท้ายหมอก็ตัดสินใจให้ว่าเอองั้นถ้าเกิดกินแล้วมันไม่ได้มีผลที่มันช่วยดีขึ้นแล้วมันโดน side effect ด้วยเนี่ยเอองั้นอย่ากินดีกว่าเนาะ อืม แล้วก็ ถ้าเกิด อี ซี ที ช็อตไฟฟ้าเอ่อแอดก็เคยลองมาแล้วนะครับอืมก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน ที เอ็ม เอส เอ่อกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กเออก็ดีช่วงแรกๆเหมือนกันผลสุดท้ายก็ด้านนะครับหมดไปหลายตังค์ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มก็ขี้เกียจทำแล้ว เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิด อืม อย่างที่บอกเนาะสำหรับคนที่คิดว่าเอ่อวิธีแผนปัจจุบันเนี่ยมันหมดหนทางแล้วนะครับอืมก็มาลองวิธีนี้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วก็วิธีนี้ก็ทำควบไปกับพฤติกรรมบำบัดได้เนาะ เอ่อมันจะช่วยถ้าเกิดอาการมันเบาลงเนี่ยมันก็จะช่วยให้ไอตัว ซี บี ที อี อาร์ พี อะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าจิตบำบัดอื่นๆเนี่ยมันมันง่ายลงเยอะ นะครับ อืมคือถ้าเกิดภาวะมันหนักหรือรุนแรงเนี่ย เอ่อไอตัวพฤติกรรมบำบัดเนี่ยมันแทบจะเหมือนกับว่าทำไม่ได้เลยสำหรับคนไข้ที่เป็นหนักๆนะครับ อืมเคยไปฟังสัมมนามาแต่ว่าก็ มันต้องมันต้องทำผสมผสมกันไปอ่ะคือ คุณคุณอย่าคุณอย่านิ่งอยู่นิ่งๆให้โลกมันควบคุมคุณเข้าใจไหมคุณต้องกลับมาคุมเกมเองให้ได้นะครับอืมต้องมีแรงฮึด เนาะ พฤติกรรมบำบัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันมันไม่ได้แค่ ฝึกเอ่อ ทำให้เราอยู่ร่วมกับโลกได้ง่ายที่สุดอย่างเดียวเนาะมันมันมีหลายๆอย่างที่มันมีประโยชน์อยู่ในนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเอ่อเรา ฝึกทำ ซี บี ที เนี่ยฝึกทำไอตัว Cognitive Behavioral Therapy เนี่ยมันจะช่วยให้เราคิดเป็น ลอจิก มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะมันใช้การเรียนรู้และเหตุและผลมา มาเหมือนกับว่ามาต่อสู้กับความคิดไร้สาระที่มันคิด ผุดขึ้นมาในหัวของเรานะครับอืม โอเค แล้วก็อืม ถ้าใครอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อ GAPS Diet เนี่ยมันมันมันมีหนังสืออยู่เนาะ ไอ้หนังสือที่แอดเอ่อซื้อมาอ่านเนี่ยก็ คนอ่าคนเขียนคนเขียนหนังสือเขาก็ โอเคเขาเป็นคุณหมอสายธรรมชาติบำบัดสายเขาเรียนจบอ่า neurology มาด้วยอ่าระบบประสาทแล้วก็เกี่ยวกับโภชนาการเนาะ คือคนหมอคุณหมอคนนี้เขามีประสบการณ์ตรงนะครับอืมเกี่ยวกับโรคจิตเวชโดยเฉพาะเขามีลูกที่เป็นออทิสติก แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็รักษาลูกเขาให้หายขาดได้โดยวิธีวิธี GAPS Diet เนี่ยครับผม สนใจลองไปหาไปหาซื้อ อดูใน Kindle ได้นะเออ อืม แล้วก็อืม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ